น้อย อีแก้ว อีสันดานต่ำ ตายซะเถอะมึงอีแก้ว
ไหนว่ากำลังจะตายวะ ไม่เห็นตายสักที ก็เพราะว่ามันน่ะไปเป็นเมียน้อยของเจ้านายมันไง
กู ไม่เลี้ยง
ก้อยโทรตามน้องกลับมาหาแม่หรือยังอะลูก แม่คงอยู่ได้ไม่นานแล้ว
โทรตั้งแต่วันก่อนแล้ว ก็คงมาแล้วมั้ง
แม่ค่ะ แก้วมาแล้วค่ะ
พอรู้ว่าแม่ป่วยใกล้ตายเนี่ย ก็รีบหูตั้งใส่เกียร์หมากลับบ้านมาเลยนะ ทั้งๆที่แต่ก่อนเนี่ยไม่เคยคิดจะกลับมาเหยียบบ้านแท้ๆ
น่าสงสารแม่จัง ที่ต้องอยู่กับคนปากหมาแบบพี่ก้อยอะ ไม่รู้ผีอะไรเจาะปากมาพูดนะคะ แม่อะยังดูแข็งแรงดีอยู่เลย จะตายได้ยังไงใช่ไหมคะ
ถ้าว่าแกดีกว่าฉันน่ะ ทำไมแกไม่มาดูแลแม่เองเลยล่ะ
พอเถอะลูก อย่าทะเลาะกันเลย แม่รู้ ว่าแม่อยู่ได้อีกไม่นาน แม่อยากให้เราอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน ก่อนแม่จะตาย
แม่พูดเรื่องนี้ขึ้นมาก็ดีเหมือนกัน ไหนๆตอนเนี้ยก็ยังมีสติดีอยู่ แม่บอกมาเลยดีกว่า ว่าจะยกอะไรให้ใครบ้าง
อืม อันนี้เห็นด้วย ไหนๆแม่ก็ใกล้จะตายแล้วอ่ะ บอกมาเลยดีกว่า มันจะได้จบจบ
ทำอะไรอะลูก
อ้าว ก็ตอนเนี้ยแม่เขียนหนังสือไม่ไหว ก็ต้องถ่ายวิดีโอไว้เป็นหลักฐานสิคะ คนแถวเนี้ย มันจะได้ไม่โมเม ว่าแม่ยกนั่นยกนี่ให้ตัวเอง
เออ ก็ดี แม่คะ บ้านหลังเนี้ยแม่จะยกให้ใคร พูดมาเลยแม่ แม่ยกให้ใคร
งั้นแม่ยกให้ก้อยก็แล้วกัน เพราะก้อยอยู่บ้านหลังนี้มาตลอด เงินประกัน แบ่งกันคนละครึ่งก็แล้วกัน ส่วนทาวน์เฮาส์แม่ยกให้แก้ว
ก้อยไม่ยอมอ่ะ ทาวน์เฮาส์สามหลังนั้นน่ะ ราคาเยอะกว่าบ้านหลังนี้ตั้งหลายเท่า ก้อยอ่ะเป็นคนดูแลแม่นะ ถ้างั้นน่ะ เงินฝากสี่ล้านที่แม่มีอ่ะ ก้อยขอแล้วกันนะ เพราะว่าก้อยอ่ะเป็นคนดูแลแม่มาตั้งหลายปี
โอ๊ย พูดบ่อยจังเลยนะ อีดูแลแม่เนี่ย ก็พี่อ่ะ มันไม่มีปัญญาทำงานดีๆ เรียนก็โง่ ยังจะมีหน้ามาขอเงินฝากสี่ล้านของแม่อีกเหรอ
แม่พูดมาเลย ว่าเงินฝากสี่ล้านเนี่ยแม่จะให้ใคร
ใครดูแลแม่เป็นคนสุดท้าย ก็เอาเงินสี่ล้านนั่นไปเลย
แก้ว แก้วเองจ้ะ แก้วอ่ะ จะดูแลแม่เอง แล้วเงินสี่ล้านเนี้ย ก็เป็นของแก้วนะจ๊ะ
กูจะคอยดูแล้วกัน ว่าน้ำหน้าอย่างมึงอ่ะ จะดูแลแม่ได้สักกี่น้ำอีกแก้ว
ไปค่ะคุณแม่ ไปอยู่กรุงเทพกันเถอะ โอ้ย นี่แม่ แม่หยุดไอสักชั่วโมงหนึ่งได้ไหม ไอจนแก้วหูจะแตกอยู่แล้วเนี่ย
แม่ถ่ายอีกแล้วลูก มาเปลี่ยนผ้าอ้อมให้แม่หน่อยนะลูก
โอ๊ย โอ๊ย เดี๋ยวก็เยี่ยวเดี๋ยวก็ขี้เดี๋ยวก็กินอยู่เนี่ยสิบรอบแล้วนะวันเนี้ย ไหนว่ากำลังจะตายวะ ไม่เห็นตายสักที เบื่อเว้ย
แก้วทำไมพูดแบบนั้นล่ะลูก
ก็แล้วทำไมจะพูดไม่ได้ล่ะแม่ ก็แก้วเบื่อจริงๆนี่ แม่นะแม่ จะตายก็ไม่ติดตายไปซะเลย ยังจะมาป่วยเป็นง่อยให้ลูกดูแลอีก เฮ้ย เอาไปปล่อยทิ้งไว้ข้างถนนซะเลยดีไหมฮะ
ทำไมลูกเป็นคนใจร้ายแบบนี้ แม่เลี้ยงแก้วกับก้อยมา แม่ทนลำบาก แม่ก็ไม่เคยคิดจะเอาลูกไปทิ้ง แม่ก็อดทนเลี้ยงลูก ให้ดีที่สุด เท่าที่แม่จะเลี้ยงได้
พอ พอกันที แก้วไม่เอาแล้ว แม่กลับไปอยู่บ้านกับพี่ก้อยเลย เดี๋ยวแก้วจะขับรถไปส่งแม่เดี๋ยวนี้แหละ ขืนแม่อยู่กับแก้ววันหนึ่งอะนะ แก้วประสาทแดกตายพอดีอะ เว้ย
อะไรอีก มึงพาแม่กลับมาทำไม แค่สามเดือนก็ทนไม่ไหวแล้วเหรอ
มึงไม่ต้องพูดมาก งมแม่มึงคืนไปเลย กูไม่เอาแล้ว
ไม่เอาอ่ะ กูอุตส่าห์ใช้ชีวิตสบายๆโดยไม่มีภาระ กูไม่เอาหรอก
กูก็ไม่เอาเหมือนกัน กูต้องทำงาน กูเหนื่อย กูรำคาญ
ทำไมลูกสองคน ต้องเป็นแบบนี้ล่ะ บั้นปลายสุดท้าย พวกลูก ดูแลแม่หน่อยไม่ได้เหรอ
นั้นแม่อ่ะ ก็ยกเงินสี่ล้านให้ก้อยสิ แล้วก้อยอ่ะจะดูแลแม่เอง โอเคป่ะ
มึงอย่ามาหัวหมอนะไอ้ก้อย กูอะถ่ายคลิปไว้หมดแล้ว ว่าแม่ยกอะไรให้กูบ้าง แล้วอีกอย่างนะเงินนั่นน่ะกูก็ใช้หมดแล้วจ้า
อีแก้ว มึงใช้เงินหมดได้ไงสามเดือนสี่ล้านมึงบ้าไปแล้วเหรอ
เอ้า มันจะไปยากอะไร กูก็แค่เอาเงินไปใช้เล่นซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมใหม่ซื้อรถใหม่ มันก็หมดแล้วปะ
งั้นมึงก็เอาทาวน์เฮาส์มาให้กู
เสียใจด้วยนะจ๊ะกูขายหมดแล้วจ้า <laughs>
งั้นกูก็ไม่เอา กู ไม่เลี้ยง
ก็เรื่องของมึง กูก็ไม่เอาเหมือนกัน
โหยอีแก้ว
นี่ นี่ นี่
มานี่มานี่
พอสักทีเถอะลูกเวรกรรมอะไรของแม่ทำให้ลูกแม่สองคนเป็นกันแบบนี้
ไม่ใช่เวรกรรมอะไรทั้งนั้นเหรอแม่แม่เนี่ยลำเอียงรักลูกไม่เท่ากัน
ก็คนอย่างมึงอ่ะ มันมีอะไรให้แม่ภูมิใจมากไหลก้อย จริงๆแล้วอะนะ มึงมันไม่ควรจะได้อะไรด้วยซ้ำ
น้อย อีแก้วอีสันดานต่ำ มึงดีตายล่ะ สมัยเรียนน่ะ ก็ล่านนอนกับผู้ชายไปทั่วมึงคิดว่ากูไม่รู้เหรอ ว่ามึงอ่ะเคยท้องตอนเรียน แล้วก็ไปทำแท้ง
จริงเหรอแก้ว แก้วทำแบบนั้นจริงๆเหรอลูก
ถ้าจริงแล้วจะทำไม นี่แม่รู้ไหม ว่าทำไมอีกก้อยมันถึงตกงาน ก็เพราะว่ามันน่ะ ไปเป็นเมียน้อยของเจ้านายมันไง แล้วเมียเขาอะนะก็ตามมาตบมันถึงที่ทำงาน คลิปเนี่ยแชร์ว่อนเต็มเน็ตไปหมดเลยแหละ
อุ้ยน้อยอีนี่
อีนี่มึงนี่อะไรของมึงฮะ
พอ พอสักทีเถอะลูก
อีแก้ว อีหน้าด้าน
มึงนั่นแหละอีหน้าด้าน
มึงอีแก้ว
ก้อยอย่าทำน้อง
ตายซะเถอะมึงอีแก้ว
แก้ว ก้อย ทำไมเป็นแบบนี้ลูก ทำไมฆ่ากันเอง ก้อย แก้ว ทำไมทำแบบนี้ลูก ตื่นขึ้นมาแม่ก่อน ตื่นขึ้นมาคุยกับแม่ก่อน แก้วก้อย ลูกแม่